นี้ก็หลวงตาจะ เริ่มรับบิณฑบาตนะครับเนาะ อยู่ที่เทศบาล
ใน
ตำบลสะ
ช่วงที่ท่านใส่บาตรนะครับถอดรองเท้าด้วยนะครับ
พังทองอำเภอเขาวงนะครับเนาะ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
อืม
ทุกท่านนะครับ
ได้ทำมากันเยอะมากครับ
เวลาใส่บาตรนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะเน้นย้ำห้ามนำเงินหรือปัจจัยใส่บาตรนะคะ ท่านไหนที่มีความประสงค์ที่จะทำบุญด้วยปัจจัยก็เดี๋ยวติดต่อเจ้าหน้าที่โต๊ะด้านหลังนะคะ
ครับวันนี้ก็หลวงตาจะเริ่มรับบิณฑบาตแล้วนะครับเด้อ พี่น้องมาหลายนะครับ
ท่านท่านน่าจะพอดีน่าจะพอดี
เยอะ มากครับวันนี้เนาะญาติธรรมมากันเยอะมากนะครับเนาะ หลายร้อยคนนะครับอ้อมเลย
เออย่าง
ครับยืนแล้วครับยืนเย็นๆเลยครับ
เลยเสาหน่อยนึงเออยืนยืนเลยเด้อครับ
ยืนเลยนะครับเนาะ อ่า ไม่ต้องรีบนะครับเด้อ เย็นเย็น อันคนคนกดกองสิได้กดสเตอร์ทัน ครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเนาะวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาโทนะครับเริ่มรับบิณฑบาตแล้วนะครับเนาะ
มามาลองไว้นะ เออผมยืนแบบนี้เออ เอาแบบนี้เด้อ
ครับ ใจเย็นนะครับเด้อไม่ต้องฟ้าวเด้อ เสื้อเย็นเย็นเจนเย็นนะครับเด้อ
ใจเย็นๆตั้งจิตอธิษฐาน
เออจ้า ไม่ต้องรีบไม่ต้องฟ้าว เออ อ่า ระวังสายไฟด้วย
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวหลวงตาเดินไปเด้อไม่ต้องขยับออกมานะ
เออ ครับ อย่าเอาเงินใส่ในบาตรนะครับเด้อ เออ
เอาเล็กใส่เลยลูกหยอกลงเลย เย็นเย็น ให้คนข้างหน้าใส่ตอนเออ เอามาจอไว้จอไว้มา
อนุโมทนาสาธุครับวันนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เช้านี้หลวงตาบุญชื่นรับบิณฑบาตอยู่ที่ เทศบาลอบต.สะพังทองครับเนาะอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเออเช้านี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกทุกท่านนะครับเนาะ อย่าเอาเงินใส่ในบาตรนะครับเด้อนะครับนะให้รวมอยู่ในโต๊ะเพิ่นพุ่นละครับเนาะ ครับแล้วเอาใบภาวนาเข้าไปถวายหลวงตานะครับนะ ครับ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ
เจ้าที่เราถ้าใส่บาตรเสร็จแล้วก็รออ่าฉันเลย
ครับบ่ต้องฟ้าวนะครับเด้อ
เออถ้าใส่เสร็จแล้ว
เธอผู้อยู่ข้างหน้าเซอร์แล้วเสร็จก็แล้วผู้ถัดไปค่อยเซอร์นะ
ถ้าใคร ก็ด้านหลัง
มันจะบ่แย่งกันนะครับเนาะ เออผู้ถือกล้องก็สิได้ถ่ายให้ท่านได้ล่ะเซอร์ไว้แต่ถ่ายมีท่านเลย เออ
เจ้ามีสองรูปเด้อใจเย็นๆ
เออ
เราเตรียมว่าซองใส่หลวงตาเอา
สาธุบุญกุศลนำกันทุกท่านนะครับเนาะ
เออ
เออ อันเลิศที่ถวายตั้งมาตั้งมาเลยเด้อครับ จ้า
อ่า
มาเด้อเจ้าที่เด้อมารับประเคนถวายหลวงตาเด้อครับเด้อ ภัตตาหารนะครับเนาะ
เออที่เออไปด้านหลังท่านนายกไปด้านหลังเลยครับ
เออไปไปด้านหลังเลยก็ได้ครับผม
เอาเอาด้านหน้านี้ก็ได้ครับท่านนายกเออ
อันนี้นี่นี่ก็ได้ครับจับเลยครับอาจับประเคนถวายเลย
จับจับโต๊ะเลยนะคะ จับโต๊ะนะคะ
ครั บสา
พร้อมนะคะ ปล่อยมือส
อ่าไปเลย
มือครับอ่
า
สาธ
านีุ่ครับตารับแล้วใหม่เด้อ
ครับผม อนุโมทนาสาธุ
ไปไกลๆจะได้บุญหลายเออตัวไหน ตัวไหนย้อนลงบาท
เย็นๆนะครับเด้ออย่าไปฟ้าวนะครับเนาะอย่าแย่งกันนะครับเด้อครับ
ย้อนลงได้ย้อนลงเลยเด้อย้อนลงเลยอ่า
บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวนะครับเนาะ
ย้อนลงเลย อ่า
ใจเย็นอย่าเอาเงินใส่ในบาตรเด็ดขาดนะครับเด้ออ่ารวมทำบุญได้อยู่โต๊ะอ่าอำนวยการนะครับเด้อครับผม ค่อยๆใส่นะครับเด้อเพอบาทหลวงตากันน้อยน้อยให้เพิ่นเอาออกนำแต่ก่อนนะครับเนาะ เออ
เย็นใจเย็นเย็นเออ
สาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับในกระชาว ตำบลสาพังทองครับนะครับอำเภอเขาวงครับเออรวมใส่บาตรหลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะ
จ่อไว้จ่อไว้
เป็นบุญเป็นกุศลอนุโมทนาสาธุครับ
เอามา
คุณนะครับคุณแรมนะครับนะคุณประสานคุณนนท์สังลงกู้แล้วก็หลายๆท่านนะครับคุณหมวยพี่อ้อนพี่นิดนะครับคุณราตรีแม่จันเพนนะครับเนาะหลายๆท่านเลยที่มิเอเกอร์คุณวิรัตคุณ ประมวลคุณ สวราชนะครับคุณ หลายๆท่าน บ่ต้องฟ้าวนะครับเด้อค่อยๆใส่เนาะจ้าค่อยๆใส่ อนุโมทนาสาธุครับผมเออ เธอผู้อยู่ทางหน้าเซอร์แล้วเสียก่อนนะครับเด้อผู้ทางไกลยังค่อยเซอร์จะมีบ่แย่งกันนะครับเด้อ
น้ำนี่เลยค่ะ
ครับน้ำเดี๋ยวค่อยแตะข้างบ้านหลวงตาเลยครับเฮาเซอร์บ้านแล้วเราก็ยกน้ำขึ้นไปเคนถวายเซอร์บ้านเสียก่อนครับเออจ้า เออ แตะข้างบ้านเลยครับผมจ้าระวังโลกเจ้าที่เพิ่นจะสิเอานะครับเด้อ
สององค์เขาก็ใส่อีกองค์นึงทั้งคู่
อืม
โอเป็นเตอร์โอเป็นเตอร์
เขาพูดทางหน้าเซอร์แล้วเสียก่อนเด้อยังบ่แย่งเดี๋ยว เออ
แหนบออนบอก อ่าค่อยๆโยนโยนทีละอันเออ อ่าพระคุณเจ้ามีสองรูปเด้อ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวว่างไว้หั่นล่ะครับเด้อระวังเด้อ
อ่าใส่ อ่าใส่ข้าวปลาอาหารใส่อ่าสกอนใส่ขนมนมเนยซะก่อนแล้วค่อยยกน้ำขึ้นประเคนเออ
เออ ขยับมาข้างหน้าเนี่ยคนน่ะ เออ อ่าโอเคได้แล้วครับผมสาธุครับผม อย่าเอาเงินใส่ในบาตรนะครับเด้อครับผมเนาะ เออ ไม่ต้องเปล่ายืนขึ้นเลยนะครับเด้อยืนขึ้นเลยนะครับนะยืนเอาเลยหลวงตาฉันจะบ่ได้พะวงนะ ถ้าเฮาหนาวหลวงตากสิก้มหลวงตาปวดหลังอยู่ครับเด้ออาท่านอาพาธอยู่นะครับ จ้าหลวงตาต้องเข้าเอ็กซเรย์ ประจำเด้ออยู่โรงพยาบาลสกล ครับ เพราะการปวดหลังยังปวดอยู่ ครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเด้อตอนนี้